ยาอมรินวันศุกร์นี้พบกับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่สุดร้อนแรงโฟ v อีวงเราใส่มูทั้งวงเลยไ่มช่วงแข่งรายการนี้ใช่ไหมคะเราก็จะมีสีประจำวันอย่างเช่นวันนี้แบบสีเหลืองเสริมดวงก็จะใส่ถุงเท้าสีเหลืองซ้อนไว้แข่งเจ็บมีแครไปแก้บนยอมรับซะดีๆแม่วนไปแล้วค่ะ และมาอร่อยกับอาหารใต้สไตล์คาเฟ่จากร้านคุ้นเคยวัตถุดิบเครื่องปรุงต่างๆมาจากนครศรีธรรมราชกระปิเครื่องแกงแม้กระทั่งผักใบเหลียงแล้วก็เอาขึ้นมาทํดาขมากันอ้คิดถึงบ้านคิดถึงบรรยากาศครบเลยสับร้รมกันวันศุกร์นี้เที่ยงครึ่งที่ต้มยำอมริน